อ่าครับผมสวัสดีครับ อ่าสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับที่สับสนเกี่ยวกับระบบอ่าสายไฟของซัมซุงนะครับอันนี้ของซัมซุงนะครับ อันนี้จะเป็นสายไฟระบบด้านล่างทั้งหมดนะครับ อ่าที่พี่น้องสับสนอ่าคือสาย neutral เส้นนี้นะครับเนี่ยครับ อ่าเนี่ยครับอันนี้จะออกจากบอร์ดนะครับอันนี้นะครับระหว่างสายอ่ากระจุกนี่นะครับจะขึ้นไปเสียบที่บอร์ดทั้งหมดเลยนะครับก็จะมีสาย อ่าคาปาสองเส้นแล้วก็สายเดนน้ำไอ้ตัวนี้ก็คือสาย อ่าสาย neutral นะครับเนี่ยครับสาย N นะครับเนี่ยครับที่ออกจากบอร์ดมานะครับ ออกจากบอร์ดมานะครับ <coughs> ให้สังเกตดูให้ดีนะครับ อ่าสายไฟ neutral เส้นนี้นะครับมันจะออกบอร์ดมานะครับออกจากบอร์ดมาเลยนะครับ <coughs> อ่าพวกนี้ก็จะออกจากบอร์ดมาทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยครับเนี่ยครับ อ่าทีนี้ <coughs> พอมันออกจากบอร์ดมานะครับ อ่ามันก็จะลงมานะครับ <coughs> เข้ามาหาวาล์วน้ำก่อนนะครับเห็นไหมครับ อ่ามันจะมาเข้ามาหาวาล์วน้ำก่อนอ่าส่วนคู่ของสายวาล์วน้ำนี่ก็จะอยู่ในบอร์ดนะครับอ่าไปเสียบแจ็คคู่กับสายเดนน้ำทิ้งนะครับตัวนี้นะครับ <coughs> อ่า ที่พี่น้องสับสนหลายอาการอยู่นะครับบางทีอ่าคิดว่าอ่าสายสาย neutral เส้นนี้นะครับอ่าไฟไม่จ่ายออกมาจากบอร์ดหรือเปล่านะครับอ่าเพราะว่ามอเตอร์ไม่ทำงานนะครับหรือว่าบางครั้งอ่าวาล์วน้ำไม่ทำงานนะครับหรือว่า <coughs> บางครั้งอ่าเดนน้ำไม่ทำงานนะครับอ่าเพราะฉะนั้นผมก็เลยมาอ่าอธิบายเกี่ยวกับสายไฟเส้นนี้นะครับเนี่ยครับ ให้สังเกตดูให้ดีนะครับด้านบนนะครับอันนี้แจ็คด้านบนนะครับแจ็คด้านบนของอ่ากระแจ็คตัวนี้นะครับ พวกนี้จะเสียบบอร์ดหมดเลยไฟมาจากตรงนี้นะครับเส้นเหลืองนะครับอ่าวิ่งเข้าไปหาวาล์วน้ำอ่าไปเลี้ยงวาล์วน้ำแล้วนะครับ จากนั้นมามันก็จะลงมาหาสีขาวเส้นนี้ครับเนี่ยครับ <coughs> ลงมาหาสีขาวเส้นนี้ครับมันก็จะเข้าไปหามอเตอร์นะครับนะครับมอเตอร์ผมอันนี้ผมเตรียมไว้ให้ให้ดูแล้วนะครับอ่าแบ่งไว้แล้วนะครับ อ่าสีขาวเส้นนี้ครับ มันออกจากตรงนี้ไปเป็นสีเหลืองนะครับจากบอร์ดนะครับลงมาตรงกระจุกนี่ปุ๊บลงไปเป็นสีขาวอันนี้คือสาย neutral นะครับนะครับสาย N นะครับ พอมานี่นะครับมันก็ไปโน่นโน่น <coughs> เข้าหาแจ็คตัวนี้ ทีนี้มันออกจากแจ็คตัวนี้นะครับมาหาสีเหลืองนะครับ ออกออกมาเป็นสีเหลืองนะครับออกมาตรงนี้ครับ มาเข้ามาเข้าเดนน้ำตัวนี้นะครับเห็นไหมครับเดนน้ำจะเป็นสีเหลืองนะครับเนี่ยครับ อ่าคู่กับ อ่าคู่กับสายสีดำเส้นนี้นะครับเนี่ยครับอ่าตัวนี้อยู่อาจจะเข้าออกจากบอร์ดไปนะครับออกไปจากบอร์ดมันก็จะเป็นสีดำล้วนนะครับ เป็นสีดำล้วนลงไปครับจนกระทั่งมันมาตรงนี้ครับมาเส้นเดียวของมันโดเดเนี่ยนะครับ อ่าทีนี้ <coughs> อาการที่พี่น้องถามว่า อ่า มอเตอร์ไม่ทำงานเลยนะครับทีนี้เดนน้ำยังทำงานได้อยู่นะครับ หรือว่าวาล์วน้ำยังทำงานได้อยู่ หรือว่าตัวใดตัวหนึ่งนะครับสามตัวนี่ครับเนี่ยครับ ระหว่างวาล์วน้ำเดนน้ำมอเตอร์นี่นะครับ ตัวใดตัวหนึ่งอ่ามาทำงานได้แสดงว่าบอร์ดยังจ่ายไฟอยู่นะครับอ่าจ่ายไฟไปอ่าสายเส้นสีเหลืองนะครับไฟยังออกอยู่นะครับเพราะว่าพี่น้องสับสนว่า <coughs> มอเตอร์ไม่ทำงานแต่เดนน้ำทำงานอยู่ ถ้าตัวใดตัวหนึ่งทำงานได้ แสดงว่าอ่าบอร์ดยังจ่ายไฟไปหาเส้นเหลืองนี่ออกอยู่นะครับ อ่าถ้าสมมติว่าถ้าทรานซิสเตอร์มันเสียนะครับที่บอร์ดนะครับ ไฟเส้นนี้จะไม่ออก ถ้าไฟเส้นนี้ไม่ออกจากบอร์ดนะครับ เราสามารถตัดที่บอร์ดออกมาเลยนะครับ แล้วก็ไปต่อกับสายสาย N ได้เลยนะครับ <coughs> สาย N ก็ <coughs> หมายความว่า อันนี้ปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟที่มันจะเข้าหาไปหาอ่าไปหาเครื่องซักผ้านะครับเนี่ยครับปลั๊กไฟเข้ามาเลยนะครับ สมมุติว่าไอ้ตัวนี้เป็นสายลายนะครับ สายลายตัวนี้ครับมันก็จะวิ่งเข้าไปหาบอร์ดนะครับ ส่วนสาย N เส้นนี้ครับอ่ามันก็จะเข้าไปหาบอร์ดเหมือนกันปกติของมันนะครับอ่าที่มันจะจ่ายมาหาไอ้ตัวเส้นสีเหลืองเนี่ยครับนี่ครับ อ่าทีนี้บอร์ดมันเสียนะครับอ่าทรานซิสเตอร์มันเสียมันไม่จ่ายไฟออกมาเส้นนี้นะครับอ่าทีนี้เราก็แบ่งแยกกันเลยครับเส้นนี้นะครับสาย neutral เส้นนี้ครับสาย N เส้นนี้ครับมันจะต้องมาเลี้ยงนะครับอันนี้ครับเอาเอามาพ่วงกับเส้นนี้ได้เลยนะครับเนี่ยครับ อ่าอันนี้ก็ลายก็เข้าบอร์ดเหมือนเดิมนะครับเส้นนี้ครับเส้นสีน้ำเงินนะครับ อันนี้ก็จะอ่าเป็นตัวเลี้ยงนะครับ ไปเลี้ยงไปเลี้ยงที่ไหนบ้างครับ มันลงมานี่ปุ๊บมันก็จะไปเลี้ยงวาล์วน้ำลงไปนี่จากสีขาวไปปุ๊บมันจะเข้าหามอเตอร์ซักเลยนะครับอ่าออกจากมอเตอร์ซักมาเป็นสีเหลืองมันก็จะเข้ามาหาเดนน้ำนี่ครับ <coughs> ทีนี้ ถ้าไอ้เส้นนี้ครับไฟไม่จ่ายนะครับ บอร์ดไม่จ่ายทรานซิสเตอร์มันขาดหรือมันเสียนะครับ อ่าสามตัวเนี้ยจะไม่ทำงานเลยนะครับ <coughs> เนี่ยครับ สามตัวนี้จะไม่ทำงานเลยนะครับไม่ไม่ว่าจะเป็น <laughs> วาล์วน้ำเดนน้ำมอเตอร์อ่านิ่งสนิทหมดเลยอ่า มันจะไม่ทำงานเนื่องจากว่า <coughs> ไฟเส้นนี้ครับ มันจะไปรออยู่แล้วนะครับเนี่ยครับ พอเรากด power ปุ๊บนะครับอ่าเนี่ยครับ พอเรากด power ปุ๊บอ่าไฟที่ออกจากบอร์ดมานะครับปุ๊บมันจะวิ่งมารอแล้วครับเนี่ยครับ มารอ <coughs> มารอวาล์วน้ำมารอมอเตอร์ มารอเดนน้ำแล้วนะครับ ทีนี้ อ่าทีนี้ไอ้สามตัวเนี่ยครับไอ้สามตัวเส้นนี้ครับเป็นสาย capa นะครับ เนี่ยครับ ทีนี้ <coughs> วาล์วน้ำเส้นนี้ครับ วาล์วน้ำเส้นนี้ครับไฟก็มารอแล้วครับ สีเหลืองนะครับอ่าส่วนสีน้ำตาลเส้นนี้นะครับอ่ามันก็รอคำสั่งหลังจากที่มันประมวลผลเสร็จนะครับอ่าบอร์ดก็จะสั่งงานมาหาเส้นสีน้ำตาลเนี่ยครับอ่าไฟก็จะเข้ามาอ่ามาจบกับวงจรวาล์วน้ำมันก็ปล่อยน้ำเข้าถัง พอปล่อยน้ำเข้าถังขณะเดียวกันอ่า pressure ก็วัดระดับน้ำได้ขนาดมันก็สั่งปิดน้ำตัวนี้นะครับอ่าสั่งตัวนี้ปิดเลยนะครับ แต่ไฟเส้นนี้ยังมาปกติอยู่นะครับนี่ครับ มันสั่งตัวนี้ปิด เท่ากับว่าเราปิดสวิตช์มาแล้วตัวนี้น้ำไม่ไหลแล้วนะครับเนี่ยครับ แต่ไฟเส้นเหลืองเนี่ยยังมาปกติของมันอยู่นะครับ ไม่ตัดนะครับ อ่าจากนั้นมาพอน้ำเข้าถังได้ขนาดปุ๊บ บอร์ด อ่าก็จะสั่งมาหา capa สองเส้นนี่นะครับอ่าหมุนซ้ายหมุนขวานะครับนะครับ หลังจากที่ มันซักเสร็จปุ๊บนะครับอ่ามันก็จะสั่งมาหาตัวดำเนี่ยครับ สั่งมาหาเส้นสีดำเนี่ยครับ เปิดไฟเข้ามาหาเส้นสีดำนะครับ ลงไปนี่ครับ ไปตามสายของมันเลยครับอ่าวิ่งมาบรรจบ กับสายสีเหลืองเส้นนี้ครับทำให้เดนน้ำดึงน้ำออก <coughs> ดึงน้ำออกจากถัง พอน้ำออกจากถังปุ๊บขณะเดียวกัน pressure วัดระดับน้ำก็ลดลงตามขนาดนะครับ จนน้ำหมดหมดถัง เมื่อน้ำหมดถังปุ๊บอ่าแกน ferrite compressor ก็จะอยู่ในตำแหน่งของการ <coughs> ปั่นหมาดเลยพอดี จากนั้นมาเมื่อได้เวลาของมันอ่า ซี พี ยู ก็จะสั่ง มอเตอร์นะครับอ่า สั่งมอเตอร์ตัวนี้ครับอ่าหมุนปั่นหมาดได้เลยนะครับอ่าระหว่างสองเส้นนี้จะมีปั่นหมาดเส้นหนึ่งแล้วก็ซักหมุนซ้ายขวานะครับเนี่ยครับอันนี้นี่เป็นสาย capa นะครับเนี่ยครับ อ่าถ้าเส้นนี้ไม่มานะครับ ไม่มาให้สังเกตดูให้ดีนะครับว่าหนึ่งวาล์วน้ำจะทำงานไม่ได้ สองเดนน้ำก็จะทำงานไม่ได้สามมอเตอร์ก็จะทำงานไม่ได้ อันนี้คือ <coughs> อ่าสาย N ตัวนี้ครับอ่าสาย neutral เส้นนี้นะครับ มันไม่จ่ายไฟมาแน่นอนนะครับ ทีนี้ถ้าไม่จ่ายไฟมาจากเส้นนี้นะครับ ถ้าเราวัด จากบอร์ดมาแล้วนะครับ ว่าอ้าวมันไม่ออกจากบอร์ดมาเลยนะครับ แล้วก็ตัดเส้นนี้นะครับ ตัดเส้นสีเหลืองเนี่ยครับที่มันจะลงไปนี่นะครับ อ่ามาพ่วงนะครับเนี่ยครับ มาพ่วงกับสาย ปลั๊กไฟนะครับ อันนี้เป็นสายลาย อันนี้เป็นสาย N เราต้องเอาเข้าสาย N นะครับ <coughs> เพราะว่าปลั๊กไฟเขาก็จะมีสองเส้นแค่นั้นเองนะครับนะครับ แบ่งซ้ายแบ่งขวาอ่าไม่ว่าจะเป็นสองถังหรือว่าอัตโนมัตินะครับ เพียงแต่ว่าไอ้เส้นนี้ครับมันไปเข้าบอร์ด แล้วมันออกจากบอร์ดมาเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นสองถังนะครับ เส้นนี้ครับมันจะลงไปข้างล่างทั้งหมดเลยนะครับ ลงไปไหนครับอ่าไปเลี้ยง อ่ามอเตอร์อ่า เนี่ยครับเส้นนี้ครับ <coughs> มันจะลงไปหามอเตอร์นะครับเนี่ยครับเส้นนี้ครับไปข้างล่างเลยนะครับ ส่วนเส้นนี้ก็จะไปหาสวิตช์ด้านบนนี่แหละครับ ถ้าเป็นสองถังนะครับเนี่ยครับ <coughs> มันก็จะวนมาหามาจบกันนะครับ อ่าทีนี้ <coughs> ปัญหาของมันอีกแบบหนึ่งนะครับอ่าที่พี่น้องเจอ มอเตอร์ทำงานวาล์วน้ำทำงาน แต่เดนน้ำไม่ทำงานนะครับ อ่าเดนน้ำไม่ดึงเลย <coughs> เอาตัวนี้มาเช็คดูนะครับ เอาเดนน้ำมาเช็คดูอ้าว มันยังดึงได้ปกติอยู่นี่ ทีนี้ ปัญหาของมันก็คือ ไล่ดูนะครับอ่า วัดสายไฟของมันดูหนึ่งอ่าสายไฟเส้นสีเหลืองเนี่ยครับ เป็น neutral นะครับที่มันที่มันออกไปสีขาวเข้ามาหาบอร์ดออกจากบอร์ดมานี่นะครับ มาเข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็วัดเส้นสีดำจากตรงนี้ไปเลยนะครับว่ามันผ่านหรือเปล่า ถ้าตัวนี้ไม่ผ่านมันอาจจะเป็นที่กระจุกนี่ก็ได้นะครับ ทีนี้มาวัดตรงนี้ไปอ่า มันยังไปได้อยู่นะครับ ทีนี้ถ้าเราวัดเส้นสีเหลืองเนี่ยไม่มานะครับ ไม่มาแล้วก็วัดวัดดูจากตรงนี้ไปไล่ไปจนถึงตรงนี้ครับ <coughs> ออกมาถึงตรงนี้ เพราะส่วนมากนะครับ ตรงนี้มันจะเสียนะครับนะครับ ตรงนี้ครับ อ่า ตรงนี้ตรงกระจุกนี่เลยนะครับ อ่า ตรงไฟออกนะครับเนี่ยครับ สีเหลืองนี่จะออกมาแล้วครับ เพราะสีเหลืองนี่จะอยู่คู่กับสีขาวเลยนะครับ เป็นเส้นเดียวกันเหมือนกันเถอะ ถ้าเส้นนี้ครับ อ่า สีเหลืองไม่ออก <coughs> มันอาจจะช็อตข้างในนี่ หรือมันขาดข้างในนี่นะครับ อ่า เราก็สามารถตัดไอ้ตัวนี้เลยครับเนี่ยครับ ตัดตัวนี้ครับ ตัดเส้นสีเหลืองเนี่ยครับ อ่า เส้นสีเหลืองตัวนี้ครับ เพราะมันมาจากตรงนี้มันก็จะมาหาตรงนี้มันก็จะมาเข้าตรงนี้เข้านั่นเองนะครับ เราตัดตัวนี้ออกไปเลย หรือว่าเราจะเอาสายเส้นสีเหลืองนะครับ ขึ้นมาขึ้นมาพ่วงกับสีขาว ระหว่างสีขาวนะครับ ระหว่างจุดไหนก็ได้นะครับ เอาเส้นสีเหลืองเนี่ยมาต่อกับสีขาวข้างนอกนี่ก็ได้เลยนะครับนะครับ หรือว่าเราจะเอาเส้นสีเหลืองนะครับ มาต่อกับสายเอ็นด้านบนนี้เลยก็ได้นะครับเนี่ยครับ อันนี้สายลายเข้าบอร์ด อ่า อันนี้ก็เป็นสายเอ็นนะครับ สายเอ็นเส้นนี้ปกติมันจะเข้าบอร์ดเหมือนกันนะครับ แต่เรามาพ่วงเอาข้างนอกที่ปลั๊กไฟเลยนะครับนี่ครับ <coughs> เอาสายเส้นนี้ครับ มาที่ปลั๊กไฟเลย ก็เท่ากับว่าไฟก็ไปเลี้ยงอยู่ที่นี่เหมือนเดิม อ่าคำสั่งที่จะไปหามันให้มันดึงน้ำได้ เป็นเส้นสีดำนี่นะครับ <coughs> เส้นสีดำที่จะออกจากบอร์ดไปนี่นะครับ อ่าเนี่ยครับ เนี่ยครับ อ่า เห็นไหมครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ <coughs> สับสนกันเกี่ยวกับไอ้ตัวนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะมาทดสอบทดลองดูนะครับ เราก็เอาปลั๊กไฟเข้าไปเสียบเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไฟไปเสียบดูให้ดูนะครับ อ่าเนี่ยครับปลั๊กไฟก็จะมีสองเส้นแค่นี้เองนะครับ <coughs> ไอ้ตัวนี้ครับเป็นสายเอ็นนะครับ สายเอ็นถ้าเราเสียบไฟไปปุ๊บนะครับ <coughs> มันก็จะวิ่งเข้าไปรอแล้วครับเนี่ยครับ <coughs> มันจะเข้าไปตรงนี้นะครับ วิ่งไปรอไปรอวาล์วน้ำ <coughs> ถ้าเราถ้าเราเสียบปลั๊กปุ๊บนะครับ เราเอาสายไฟเนี่ยไปแตะสายวาล์วน้ำนะครับเนี่ยครับ วาล์วน้ำก็จะทำงานทันทีเลยนะครับ แสดงว่าเส้นนี้มันไปรออยู่แล้วนะครับ ทีนี้มันออกจากนี่ไปปุ๊บนะครับ ไปโน่นไปโน่นมันก็จะเข้าหามอเตอร์ เข้าหามอเตอร์มันก็จะมารออยู่ที่มอเตอร์นะครับ สายเส้นอ่าสีขาวเนี่ยครับ ทีนี้อ่าเส้นสีเหลืองเนี่ยครับอ่ามันไปคู่กับสีขาวมันจะมาเลี้ยงตรงนี้นะครับ มันก็ออกมา มันก็จะมารอตัวนี้นะครับ มารอที่เดนน้ำนะครับ พอมารอที่เดนน้ำปุ๊บ ถ้าไฟจ่ายมาหาตัวนี้ปุ๊บ อ่า เดนน้ำก็จะดึง ถ้ามันไฟจ่ายเข้ามาหาไอตัวคาปาสองเส้นเนี่ยครับ อ่า มันก็จะหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับ แต่ถ้าว่า <coughs> อ่า อ่า ถ้าคำสั่งปล่อยน้ำนะครับ อ่า มันก็จะมาหาเส้นสีน้ำตาลที่ออกจากบอร์ดนะครับ อ่า มันก็วาล์วน้ำก็จะเปิดน้ำทันที <coughs> อ่า ทีนี้เข้าใจนะครับว่าสาย common เส้นนี้ครับ ไม่ว่ามันจะขาดที่ไหนยังไง ไม่ว่า <coughs> จะเป็นของมอเตอร์ หรือว่าเดนน้ำตัวนี้ครับ เราสามารถรัดเอาตัวนี้มาต่อกับปลั๊กไฟเส้นนี้ได้เลยด้านบนนะครับ เนี่ยครับ และอาการไฟไม่จ่าย อ่า สามตัวนี้จะไม่ทำงานเลยนะครับ เพราะว่าพี่น้องสับสนบางครั้งอันนี้ยังทำงานอยู่ ไฟมันยังจ่ายอยู่ เราคิดว่าเราเราเช็คไอ้ตัวนี้ ไม่รู้ว่ามันเสียหรือเปล่าแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นต้องมาเช็คดูตามกระจุกและพวกนี้ให้ดี <coughs> อ่ะทีนี้อ่ะทีนี้เข้าใจนะครับว่าเดี๋ยวตัวนี้ครับอ่ะตอนนี้ปลั๊กไฟสองเส้นนะครับ ผมเอาไฟเส้นนี้ครับอ่าไปรอแล้วครับ ถ้าผมเสียบปลั๊กปุ๊บไฟจะรอแล้วนะครับ อ่าเนี่ยครับอ่าไฟจะไปรอวาล์วน้ำแล้วนะครับเนี่ยครับ อ่าถ้าเรามาแตะสายวาล์วน้ำ อ่าวาล์วน้ำทำงานเลยครับ เนี่ยครับวาล์วน้ำทำงานแล้วนะครับทีนี้พอน้ำเต็มได้ขนาดมันซักนะครับมันซักปุ๊บมันตัดตัวนี้ออก <coughs> พอมันตัดตัวนี้ออกนะครับ มันก็จะทำการซักมันก็จะมาแตะสายมอเตอร์ตัวนี้ครับเห็นไหมครับมอเตอร์หมุนเลย อ่าหมุนซ้ายหมุนขวาให้เลยนะครับเนี่ยครับมันก็จะมาแตะ อ่าหมุนซ้ายหมุนขวาให้เลยหลังจากที่มันซักเสร็จนะครับ อ่าทีนี้อ่าคำสั่งของเดนน้ำก็จะมาหาเส้นสีดำจากบอร์ดเดนน้ำก็จะทำการดึงน้ำออกทันทีนะครับเพราะสายสีเหลืองนี่มารออยู่แล้วนะครับ อ่าเดนน้ำดึงเลยนะครับ อ่าดูเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมครับ <coughs> วงจรด้านล่างก็มีประมาณนี้เท่านั้นเองนะครับมีไม่ยากนะครับเอาละครับอ่าสำหรับคลิปนี้ก็หวังใจว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องมือใหม่นะครับอ่าลองไปศึกษาดูนะครับว่า อันนี้วงจรของด้านล่างเลยนะครับด้านบนก็ไม่มีอะไรมากด้านบนนี่ก็คือ <coughs> ออกจากบอร์ดทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยครับเนี่ยครับสี่เส้นนี่นะครับ สี่ห้าเส้นตัวนี้ครับเนี่ยครับ สายวาล์วน้ำออกจากบอร์ดสายเดินน้ำออกจากบอร์ดอ่าสาย capa สองเส้นก็ออกจากบอร์ดอ่าสาย neutral เส้นนี้นะครับอ่าอ่าเป็นสาย common common สาย N นะครับก็ออกจากบอร์ดไปเลี้ยงนะครับเพราะเพราะฉะนั้นสายเส้นนี้มันขาดตรงไหนระหว่างไหนก็แล้วแต่นะครับเราสามารถลัดเอามา เอามาเข้าหาปลั๊กไฟสองเส้นด้านบนได้เลยนะครับแต่ต้องเอาไปพ่วงกับสาย N เท่านั้นนะครับสายลายก็เข้าเข้าบอร์ดไปอย่างเดียว เราต้องเอาสาย N ตัวนี้ครับไปพ่วงมันก็จะทำงานได้นะครับถ้ามันเป็นอาการนั้นนะครับเอาละครับ คลิปนี้ก็หวังใจว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ